แล้วครับผมวันนี้เราก็จะไปแก้งหลุดในหมดหมบหมาป่าเดีวดไดกันนะผมวันนี้ก็เป็นวันยี้มกลสองหัววันน้นแหละครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับเอาเดี๋ยวเอาไม่ใช่สีๆีให้ไปกันเลยครับวูแก้งหลุดนะไปตัดไปเลยครับผมเพลงมายังไม่มาครับผม เพลงไปเยี่ยมบ้านอยู่นะยั้งหลุดหาแก้งดูนะเฮ้คนนี้ก็ไม่ทำร้ายเราคนนี้ก็ไม่ทำอะไรเออเพื่อนกู เราจะไม่ขยื่นขยับขยิกข,ขยื่นนะครับผมสวัสด uh, ีเพ <pr> <pr> <himself> ื <uy Heart> e <sh> <and> <needles> ่อนโอ้โหทำแล้วก็เพลงมาลืมบอกว่านะผมว่าสองเกมนะ ไอ้บัวต <Evangel ix> <laughs> ั้งไม่ต uh, ิดนนี้ <muş> <if emin karang> Thank okay. you.

ต่างของต่างโดนวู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 เจ็บน่ะเจะ็บนะจัดฉาก,กครับผมจัดฉากโดนฮะตัวแตกขอไยด้วยนะอันนี้ นารกิจสำเร็จครับ